นี่เป็นเหตุการณ์เพื่อนกันฮะแล้วก็มีการไล่ยิงกันเนี่ยนะฮะตรงหน้าโรงเรียนศรีพฤกษา
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้อยู่ที่เขตสะพานสูงกทมคือให้คุณผู้ชมลองดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งมันเป็นเรื่องเมื่อวานแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมข่าวเงียบมาก
อืม ค่ะ
มันมาเปิดตอนไหนนะฮะตอนตำรวจเขาจับคนร้ายได้เราก็เพิ่งเอ้ามันมีการเหมือนกับยิงกันแถวหน้าโรงเรียนเลยเหรอเมื่อวานนี้ดูจุดเกิดเหตุนี่ฮะตรงโรงเรียนหน้าศรีพฤกษาคุณผู้ชมฮะในจุดเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกว่าคนตายมันจะมีภาพคนเจ็บอะใช่ไหมทีมงานเปิดภาพมาหน่อยนะฮะคนเจ็บฮะที่เกิดเหตุขึ้นด้วยครับคนเจ็บเนี่ยเป็นภาพนิ่งนะฮะคุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิเนี่ยโดนยิงครับณัฐวุฒิเอี่ยมมะวันอายุยี่สิบเจ็ดปีโดนยิงอยู่ใต้ราวนมซ้าย โดยเบื้องต้นนี่ฮะ เจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาลสุดท้ายเจ้าตัวตายในที่สุดแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปเจอว่าคนก่อเหตุคุณผู้ชมครับชื่อว่านายสุนันท์สองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วเอาจริงๆทางใครนะที่เป็นพานโรงเม
ทางด้านของผู้ตายค่ะ ก็คือนายณัฐวุฒิใช่ค่ะ
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิเป็นพานโรงส่วนสุนันท์ล่ะ
เป็นคนขับรถสองแถวอยู่บริเวณนั้น
แล้วสุนันท์เป็นคนชวนให้ณัฐวุฒิมาทำงานที่โรงเรียนมาเป็นพานโรงด้วยแต่สุดท้ายตอนเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะสุนันท์กับฆ่าเพื่อนรักก็คือณัฐวุฒิ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเพื่อนรักกันต้องมาฆ่ากันกลางถนนแบบนี้จริงๆแล้ววันนี้เราได้หลักฐานสำคัญมานะฮะเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ระหว่างคนตายกับคนก่อเหตุเปิดคลิปขึ้นมาเต็มจอฮะคลิปตัวที่หนึ่งบันทึกเอาไว้ได้ความยาวสี่สิบแปดวิคนตายกับคนก่อเหตุเอาท่อนเหล็กไล่ตีกันก่อน คลิปครับนี่ฮะ คุณผู้ชมดูนะฮะนี่ ดังปักปักปักแล้วเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่โรงเรียนนั่นแหละยืนดูกับชาวบ้าน
ค่ะ
เอาทำยังไงได้เพราะเขาบอกว่าคนก่อเหตุคือนายสุนันท์ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเห็นบอกว่ามันมีแนวโน้มว่ามันจะสู้คนตายไม่ได้
อืมใช่
มันก็เลยวิ่งไปหยิบปืนแล้วก็ยิงโป้งนาทีแรกจะเห็นว่าตัวณัฐวุฒิ
ใช่ค่ะ
นี่สีเหลืองนะฮะณัฐวุฒิคือคนตายนะฮะเปิดก่อน
ค่ะ
ส่วนตัวสุนันท์เนี่ยเข้าใจว่าจะเริ่มเพียงพล้ำแล้ว นี่ เปิดคลิปตัวที่สองต่อมาเลยฮะความยาวสามสิบเอ็ดวิทั้งคู่ยังกระหน่ำตีกันแต่เรื่องไม่จบ คลิปตัวที่สองครับ
ถือปืนมาแล้วค่ะ
นี่อุ้ย
เดี๋ยวจะได้ยินเสียงปืน
โอ้ย คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่อันนี้คือวิ่งกลับไปเอาปืนที่รถ
ค่ะ
และนายสุนันท์แล้วสองแถวบังพอดีนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ล่วงฮะ ซึ่งตอนแรกที่ยิงเสร็จยังไม่ตายนะฮะต้องปฐมพยาบาลกันแล้วก็ไปสิ้นลมตัวที่สามครับคลิปตัวที่สามต่อมาเลยครับ จะเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ยังไงนะเมนี่
นายสุนันท์ค่ะก็พยายามที่จะเอออันนี้เป็นนายณัฐวุฒิค่ะมาที่เกาะกลางถนนจะเห็นว่าเขากุมที่บริเวณท้องของตัวเองคือเริ่มเจ็บแล้ว
ณัฐวุฒิก่อนฮะ ณัฐวุฒิคนเจ็บ นี่ อันนี้คือเจ็ดวิมันจะสั้นๆแล้วมีชาวบ้านเนี่ยเข้ามาช่วย
ค่ะ ดอนเป็นเพื่อนของเขาเนี่ยค่ะเขาเข้ามาช่วย
เห็นไหมฮะ โอ้ยตายแล้วหลังจากนั้นคลิปตัวที่สี่ถึงหกไล่ไปเลยครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ก็คือคนตายเนี่ยกำลังนอนบาดเจ็บอยู่กับพื้นนี่ฮะ นี่คือก่อนตายนะฮะเพราะเมื่อกี้ถ้าคู่กันเนี่ยช่วยทำเป็นภาพนิ่งได้ไหมตอนพาข้ามถนนเพราะหลังจากยิงเสร็จเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยคือคุณดอนพาคนตายข้ามถนนมาแล้วคนตายเนี่ยก็มาทรุดลงซึ่งดูแบบนี้ไม่น่าจะเสียชีวิตนะเพราะตอนที่เราได้คลิปเนี่ยคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กับเพื่อนๆยังถามเขาอยู่เลยเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเขาบอกโอ้ยเจ็บท้องอ่ะฟังเสียงในคลิปฮะ
บังเป็นอิสลามไหมคะ มาบังนึกถึงอัลเลอฮ์นะ บังนึกถึงอัลเลอฮ์นะคะ บังเป็นอิสลามไหมคะ มาบังนึกถึงอัลเลอฮ์นะ บังนึกถึงอัลเลอฮ์นะคะ หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
คุณผู้ชมครับนี่คือนาทีก่อนที่คุณณัฐวุฒิแกจะสิ้นลมนะฮะ หลังจากนั้นวันนี้เราได้วงจรปิดมุมต่างๆมาอีกให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งวงจรปิดคราวนี้จะเป็นเสียงปืนบ้างแล้วเนี่ยนะฮะจากบรรดาร้านค้า
ค่ะ อืม
ซึ่งกล้องเขาแพนออกไปเนี่ยก็คืออยู่ในร้านแต่เสียงปืนมันลอดเข้ามา
ค่ะ
นี่ ช็อตเดียวกันกับที่ตอนนายสุนันท์เนี่ยยิงน้องณัฐวุฒิเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นอ่ะเพภาพต่อไปเลยฮะวงจรปิดมุมอื่นๆคราวนี้กล้องจากบรรดาริมถนนก็จะเห็นพวกไล่ตีกันแล้ว
นี่ณัฐวุฒิคนตายเนี่ยวิ่งมาที่เกาะกลางแล้วค่ะแล้วก็คือเหมือนเอาไม้พยุงแล้วก็จับที่หน้าอกตัวเองตลอดเวลาใช่เหมือนกุมแผลค่ะ
คนตาย อุ้ย โดนยิง อุ้ย นี่เปิดเปิดอกดูเลยเห็นไหมฮะ
เห็นแผลอยู่ที่บริเวณหน้าอกแล้วนะคะ
โอ้ยตายตายตาย
ก็คือเหมือนจะแบบจะไม่ไหวแล้วค่ะ
คุณผู้ชมดูนะฮะชีวิตคนเราสั้นจริงๆเวลาดูข่าวพวกนี้เห็นตอนไล่ตีกันแมปแมปใครจะนึกแค่พริบตาเดียวยังคุยกันอยู่กับกับคนมาช่วย
อืม
สักพักหนึ่งตายคาถนนเลย
นี่เพื่อนก็คือดอนเนี่ย
ดอนมาแล้วฮะ
เริ่มเข้ามาช่วยแล้วและจะพาไปนั่งพักที่ท้ายรถสองแถวแต่ว่าณัฐวุฒิเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นภาพเพไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะฮะหลังจากนั้นจะเห็นกู้ภัยเพื่อไม่ให้เสียเวลาวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดคุณผู้ชมครับเราได้หลักฐานมาทั้งหมดเราเองเนี่ยเอาช็อตที่หนึ่งก่อนเราไปคุยกับอุไรอุไรเนี่ยเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นไปตามวงจรปิดนั่นแหละครับเอาเหล็กมาไล่ตีกันไม่มีใครกล้าห้ามระหว่างที่พวกเขากำลังทะเลาะกันเพราะเขารู้ว่าทั้งคนตายกับคนก่อเหตุเป็นเพื่อนกันหลังจากนั้นชาวบ้านได้ยินอีกทีหนึ่งคือเสียงปืนดังแล้วอุไรบอกตอนนั้นก็เลยมารู้ว่าคุณณัฐวุฒิถูกยิงเพราะถูกหามมาไว้ตรงริมถนนลองฟังเสียงคุณอุไรหน่อยฮะคนที่เห็นเหตุการณ์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาโวยวายเหมือนจะทะเลาะกันด่ากันนะคะเหมือนจะเป็นด่ากัน
อืม
ค่ะ แล้วคนห้ามไม่มีคนห้ามค่ะเห็นเขาดูเฉยๆที่อยู่ตรงนู้นนะคะคนที่อยู่เหตุการณ์อยู่ใกล้ๆค่ะ
อืม อืมลักษณะมันแบบเหมือนต่อยเคลียร์ใจกันอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมแล้วต่อยกันอยู่นานไหมคะตอนนั้น
สักพักหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งไม่ได้นานมาก
อืม
แล้ว
แล้ว
เหมือน จะ สู้ไม่ได้คนที่ถือเหล็ก อ่ะคนที่ถือเหล็กแต่สู้ไม่ได้พอสู้ไม่ได้แล้วกลับไปเอาปืนอาวุธ
อืม
นะมายิงคน
ผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะครับหลังจากหลักฐานจับภาพไว้ได้หมดวันนี้ตอนประมาณสัก สิบเอ็ดโมงใช่ไหมเห็นบอกว่าทางพลตำรวจตรีธนันทรครับเป็นผู้การนครบาลสี่นะฮะแล้วก็ตำรวจของสน.ประเวศแล้วก็สืบของนครบาลสี่ไปจับกุมตัวนายสุนันท์นะครับพร้อมกับอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติ เห็นบอกว่าหนึ่งกระบอกจุดสามแปดศูนย์นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แมกกาซีนหนึ่งอาร์มพร้อมกับมอเตอร์ไซค์โดยเบื้องต้นสามารถจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้ก็มาจากเพื่อนกันทะเลาะกันล่าสุดเนี่ยเขารับสารภาพและเห็นบอกว่าตำรวจเอาตัวฝากขังเลย
ค่ะ
นี่ฮะอันนี้คือตอนจับ ตำรวจก็ทำงานไวมากไวจนกระทั่งสื่อไม่ได้คุยอะไรเลยเพราะวันนี้ตำรวจรวบปั๊บฝากขังเลยล่าสุดเราไปคุยกับแม่คนตายนะครับคลิปที่เห็นว่าเมื่อกี้นี้ก่อนที่ทางด้านคุณณัฐวุฒิจะตายคลิปตัวเมื่อกี้นี้ฮะคุณแม่บอกว่าคุณแม่เห็นคลิปแล้ว
อืม
คุณแม่บอกตอนแรกรับไม่ได้เลยเราก็ถามบอกแม่และจริงๆแล้วณัฐวุฒิเนี่ยที่ไปไล่ตีกับสุนันท์เนี่ยจริงๆมันคืออะไรต้องยอมรับว่าคุณผู้ชมครับณัฐวุฒิเห็นบอกว่าป่วยแล้วก่อนหน้านี้โดนไล่ออกมาแล้วหลายงานนะฮะจนกระทั่งเพื่อนเขาเนี่ยคุณผู้ชมครับได้มีการฝากงานให้น้องณัฐวุฒิไปทำงานเป็นภารโรงเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะมาจากความเป็นจริงน้องณัฐวุฒิก่อนจะสิ้นลมดันไปเจอมือปืนนั่งอยู่บนรถสองแถวแล้วน่าจะมีการตะโกนด่ากันก่อนมือปืนมันก็เลยลงจากรถสองแถวแล้วก็มาไล่ตีกันตรงถนนและสุดท้ายก็เลยเกิดเรื่องขึ้นประเด็นก็คือคุณแม่ยอมรับว่ารู้สึกเจ็บปวดมากกว่าลูกหลายเท่าถ้าให้แม่ตายได้แม่อยากตายแทนมากกว่าคลิป ที่คนตายอยู่ข้างถนน คุณผู้ชมเห็นคลิปตัวนี้ไหมแม่เขานั่งดูคลิปตัวเมื่อกี้เนี่ย ที่คนตายนอนร้องโอดโอยอยู่ข้างถนนคุณแม่เปรียบเปยว่าคลิปตัวนี้ที่ทำให้แม่เจ็บปวดที่สุดเพราะว่าลูกแม่ ก่อนจะเสียชีวิต
ค่ะ
แม่ใช้คำว่าลูกแม่ดิ้นพล่านอยู่ตรงถนน การที่ลูกแม่ดิ้นพล่านแบบนี้เหมือนหัวใจแม่จะถูกกระชากออกมา นี่ฮะ
หายหายใจติดขัดหรอ
รู้ว่าลูกดื้อไหมดื้อทุกคนคนเป็นแม่ย่อมรู้หมดว่าลูกดื้อยังไงรู้ว่าดื้อหมด ดื้อทุกคนแต่ว่า มันทำกันขนาดนี้มันมันเกินไปไหม ในคลิปที่ลูกดิ้นว่า ใจใจหายใจไม่ได้ ในเมื่อยิงเข้าหน้าอกซ้ายใต้ราวนมตัดขั้วหัวใจปอดตับเขานั่นหมดเขาดิ้นพลาดพลาดอยู่ถามว่า ทุกคนทนได้ไหม ก็รักไงรัก
คุณผู้ชมครับอ่ะทั้งหมดนี้โดนจับไปเรียบร้อย